สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับกดเงินได้แล้วนะครับขณะนี้ เงินเข้าแล้วตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คนที่เคยได้เงิน รายการนี้เมื่อปีที่แล้วเดือนละร้อย เงินก็เข้าให้ สิบ เดือนย้อนหลัง หนึ่งพัน บาทนะครับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกดได้ หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ผู้เคยได้เดือนละห้าสิบเมื่อปีที่แล้ววันนี้เงินเข้า ห้าสิบ บาท สิบ เดือนตกเบิกให้ย้อนหลังก็กดเงินสดได้ห้าร้อยนะครับผู้ที่ได้น้อยกว่ามี ผู้ที่ได้น้อยกว่านี้ก็มีนะครับก็ตามที่เราเคยได้ทำคลิปให้ใครหกสิบปีที่หลังก็ได้น้อยกว่าเพราะ ได้เงินไม่ครบสิบเดือนก็ได้เก้าเดือนแปดเดือนเจ็ดเดือนลงมาเรื่อยนะครับ ยินดีด้วยกับผู้สูงอายุทุกท่านครับกดเงินสด หนึ่งพัน กดเงินสดห้าร้อยได้แล้วสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กดได้ตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าเป็นต้นไปครับ สวัสดีครับ